สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายุเข้านะครับพี่น้อง ก็หลายพื้นที่ก็มีข่าวว่าโดนพายุถล่มนะครับพี่น้องครับ ยิ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้ดูว่าข่าวทางเหนือเนาะ ทางเหนือก็มีพายุลูกเห็บนะครับ เป็นลูกเห็บที่ตกเยอะมากๆนะครับ เหมือนกับหิมะเลยนะครับพี่น้องครับ แต่ทางนี้นะครับ ที่แถวที่ผมอยู่นะครับ ก็มีฝนตกมาบ้างเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ ส่วนมากก็จะมีแต่เสียงฟ้าร้องนะครับพี่น้องครับ มีลมมา ลมก็ไม่ค่อยแรงนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นบางพื้นที่เนาะ แต่ก็ดูจากบรรยากาศแล้วก็คิดว่าน่าจะมีพายุเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามีช่วงเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องครับ ก็จะมีแดดมาบ้างเป็นบางเวลานะครับ ก็วันนี้ครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับผมพี่น้องครับ คือจะมาลับมีดนะครับ มีดกรีดยางนะครับ มีดตัวนี้เป็นร่อง 70 นะครับพี่น้องครับ ร่อง 70 นะครับ คือทิ้งไว้นานแล้วนะครับพี่น้องครับ ทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ลับแต่งอะไรเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับพี่น้องครับ ไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งไว้เลย ก็สนิมขึ้นนะครับพี่น้องครับ ดูจากสภาพนะครับ สนิมขึ้นเคอะหมดแล้วครับ วันนี้ก็เลยจะมาลับนะครับ ลับสนิมออกนะครับพี่น้องครับ จะออกหมดหรือเปล่านะครับพี่น้อง <laughs> ดูสภาพ ก็ว่าจะลองใช้ร่อง 70 ดูนะครับพี่น้องครับ ก็เลยว่าเลยเอามาลับสนิมออกนะครับพี่น้องครับ แล้วก็จะแต่งใหม่นะครับพี่น้อง ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปการลับมีดกรีดยางนะครับพี่น้อง มันก็ทำ ผมก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับพี่น้องครับ ดูนะครับพี่น้อง โอ้ สนิมกินเยอะเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ดูนะครับพี่น้องครับ สภาพสนิมนะครับผม มาดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ โดยใช้หินหยาบนะครับพี่น้องครับ ผมใช้หินหยาบ เพื่อที่จะขัดสนิมออกนะครับ ถ้าใครที่ติดตามมานานแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็อาจจะจำได้หรือว่าอาจจะเคยเห็นนะครับ คลิปที่ผมทำรีวิวแต่งมีดกรีดยางนะครับ ร่อง 70 ให้พี่น้องดูนะครับ ก็เป็นไอ้เล่มนี้แหละครับพี่น้องครับ คือตอนนั้นก็คือตัวเองก็ใช้ร่อง 65 นะครับ พี่น้องครับ มันถนัดมือแล้วนะครับ เข้ามือแล้ว 65 นะครับ ผมก็เลยร่อง 70 ก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลย <coughs> ทิ้งไว้ในมุมบ้านนะครับ ก็มาดูอีกที มาหาดูอีกทีนะครับพี่น้องครับ ก็สนิมเขรอะเลยนะครับ ดูกันว่าสนิมจะออกหมดหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ กินลึกเลยนะครับพี่น้อง <coughs> ก็จะขัดประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ขัดสนิมผมจะขัด จะใช้หินหยาบขัดไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะออก สนิมจะออกหมดหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสนิมออกหมดแล้วผมจะให้พี่น้องดูอีกทีนะครับผม คือตรงไหนที่สนิมกินเข้าไปลึกๆ มันก็ไม่ออกนะครับพี่น้องครับ ก็ยังมีร่องรอยของสนิมอยู่นะครับผม แต่เท่านี้ก็โอเคนะครับผม ใช้ได้ ทางดีๆ ก็อย่าทำแบบนี้นะครับพี่น้องครับ อย่าปล่อยให้เป็นสนิมแบบนี้นะครับ อันดับต่อไปผมก็จะลงหินลื่นนะครับพี่น้อง ลงหินลื่นนะครับผม เพื่อที่จะเก็บงานนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คงไม่ซูมนะ ครับ <coughs> ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับมีดที่เป็นสนิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องครับ ร่องนี้เป็นร่อง 70 นะครับพี่น้องครับ เป็นร่ององศา 70 นะครับ ว่าจะเอามาใช้แทนร่อง 65 ดูนะครับผมพี่น้องครับ ว่าปกติที่ใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นร่อง 65 นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม